แล้วก็ปล่อยน้องลงจากหลังรถแล้วก็ ขับรถออกมาเลย แล้วน้องวิ่งตามนะครับน้องก็จะวิ่งตามรถไปแล้วก็เขาไม่หันกลับมาดูเลยผมก็ตามไปดูโอ้โหสภาพน้องแล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าเห่าตาม นะครับแต่ว่าเขาไม่หยุดลงดูนะครับเราก็เอาน้ำเอาท่าเอาอะไรให้ทานก็ยังยังไม่ยอมทานเพราะว่าสภาพคงเหนื่อยคงเพลียอยู่ผมตกใจด้วยแล้วก็น้ำตาไหลตลอดทางก็ทุกคนเห็นแล้วก็ดู ดูค่อนข้างน่าสงสารน่า แจ้งว่ามีสุนัขเพศผู้ ก็เดินมาตามถนนเส้นสันผีเสื้อด้านหน้าบริเวณเทศบาลนะครับทราบว่าวิ่งตามรถคันหนึ่งอยู่นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของแต่เห็นโดยสภาพเนี่ยดูหน้าตาคือจะแบบน่าสงสารมากเราก็เลยตาม ดูจากกล้องวงจรปิดว่าน้องมาจากทางไหน เราก็ไปเจอรถต้องสงสัยคันหนึ่งก็เป็นรถอีซูซุสีดำบรรทุกน้องนั่งมาจากด้านหลังรถนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในซอยเปลี่ยวบริเวณด้านหน้าเทศบาล แล้วก็ปล่อยน้องลงจากหลังรถแล้วก็ ขับรถออกมาเลย แล้วน้องวิ่งตามนะครับน้องก็จะวิ่งตามรถไปแล้วก็เขาไม่หันกลับมาดูเลยผมก็ตามไปดูโอ้โหสภาพน้องแล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าเห่าตาม นะครับแต่ว่าเขาไม่หยุดลงดูนะครับเราก็เอาน้ำเอาท่าเอาอะไรให้ทานก็ยังยังไม่ยอมทานเพราะว่าสภาพคงเหนื่อยคงเพลียอยู่ผมตกใจด้วยแล้วก็น้ำตาไหลตลอดทางก็ทุกคนเห็นแล้วก็ดู ดูค่อนข้างน่าสงสารน่า ได้เลยสืบจนทราบว่าเป็นใครที่ไหนยังไงก็ปรากฏว่าเป็นผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งที่เป็นเจ้าของรถ นะครับแต่ เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ใช้รถคันนี้ก็เป็นสามี ที่เป็นคนใช้ก็เข้าใจว่าน่าจะกลัวความผิด นะครับก็ให้เข้ามาพบ ก็สอบถามว่า ทำไมถึงเอามาปล่อยทิ้งไว้ที่นี่ เขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้ปล่อยทิ้ง นะครับผมก็ถามว่าโดยปกติเนี่ยเขาใช้เส้นทางนี้หรือเปล่า ซึ่งบ้านเขาไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับอยู่อีกตำบลหนึ่งเลยก็ถามต่อว่าแล้วเข้าไปทำไม เขาบอกว่าเข้าไปป้อนข้าว พูดวกไปวนมาและเป็นอดีตครูเกษียณด้วยปฏิเสธว่าไม่ได้เอามาทิ้งผมก็ถามว่าถ้าไม่ได้มาทิ้งแล้วตอนนี้อยู่ในมือผมได้ยังไงจนมืดจนปิดเวลาทำการละไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ละคิดว่าคงไม่ได้สนใจละ จึง รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนให้เอาผิดเขาจงใจ เอามาทิ้ง จะเห็นว่าน้องน่ะวิ่งตามรถไปติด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 เลย ไม่หยุดดูเลยแล้วขับออกไปเร็วด้วย ก็จะเตือนว่ามีโทษตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ อย่าเอาไปทิ้งให้เป็นภาระสังคม เขารับทราบละ แต่อาจจะเนื่องจากว่าเขากลัวว่าจะถูกดำเนินคดียังไงก็ตามเนี่ย เขาได้ปล่อย แล้วละทิ้ง แล้วก็จงใจนำน้องมาปล่อยทิ้งเนี่ย แล้วจะมาขอรับกลับไปเนี่ย ผมปฏิเสธที่จะให้เขากลับไป เพราะไม่รู้ว่าจะเอากลับไปทิ้งหรือเปล่า สืบดูพฤติกรรมเขานิดนึง ว่าเขามีประวัติในการทารุณกรรม สัตว์ไหม หรือว่าเขา ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่ดูจากพฤติการต่างๆแล้วเนี่ยน้องไม่ได้พลัดหลงนะครับ ยืนยันว่าไม่ได้พลัดหลง ถ้าพลัดหลงเนี่ยคืนให้ตั้งแต่วันแรกแล้ว ครับสำหรับคนที่ได้ติดตามข่าวอยู่ แล้วก็เป็นห่วงน้องก็ถือโอกาสแจ้งข่าวไปด้วยเลยนะครับ ว่าสุขภาพน้องก็ก็โอเคไม่ได้เป็นอะไรเยอะมากจิตของน้องหมาเนี่ยยังอยู่ที่ตัวเจ้าของ เรายังไม่สามารถที่จะเอาน้องเนี่ยไปยกให้ใครคนใดคนหนึ่งได้ เพราะเรายังไม่ใช่เจ้าของนะครับเยอะมากสำหรับคนที่ อยากจะ ขอเลี้ยงได้ไหมเรียนให้ทราบว่ายังยังไม่ใช่ สิทธิ์ของผมเองหรือของเทศบาลที่จะยกให้ใครอยากให้ทราบว่า หมาแมวเนี่ยมีชีวิตจิตใจอย่าเอาเข้าไปทิ้ง ถ้าคุณไปทิ้งเนี่ยมันมีโทษตามกฎหมาย